ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลขลาวพัฒนาของ พ่อเซียนเพ็งต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเมื่อวันจันทร์นะพี่น้อง วันจันทร์ที่เก้ามิถุนายนหกแปดลาวพัฒนาออก สามแปดหนึ่งเจ็ดสามเจ็ด ครับเลขล่างก็ออกหนึ่งเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะ ครับของพ่อเซียนเพ็งงวดที่ผ่านมาก็เลขวิ่งหลุดนะพี่น้อง แต่ว่าเลขชุดวิ่งเพิ่นเข่าอยู่เด้พี่น้อง นี่นะพี่น้อง ครับวันจันทร์ที่เก้ามิถุนายนสองห้าหกแปดลาวพัฒนาพ่อเซียนเพ็ง บนล่างวิ่งรูดหกกับเก้าพี่น้องหกกับเก้าบ่มาจักตัวได้พี่น้องแต่ว่าชุดวิ่นพี่น้องเลขสามสี่ตัว ศูนย์เจ็ดแปดหนึ่ง ครับในนี้ก็มีเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดในพี่น้องเนาะ แต่ว่าพ่อเพิ่นบ่ได้จับให้พี่น้อง ครับเพราะว่าเลขวิ่งมันหลุดนะพี่น้องเนาะ เพิ่นที่จับแต่แปด เก้าหกเก้าแปดหกแปดเก้าศูนย์เก้าเจ็ดแค่นั้นพี่น้อง หนึ่งบ่จับเลยนะครับ เอาวันนี้ก็มาแล้วได้พี่น้องประเตรียมภาพมาตามต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ลาวพัฒนาพ่อเซียนเพ็งนะครับ ครับก็สิเป็นวันพุธเนาะพี่น้องเนาะ วันพุธที่สิบเอ็ด มิถุนายน สองห้าหกแปดนะพี่น้อง ครับลาวพัฒนาพ่อเซียนเพ็ง สวัสดีเพิ่นบ่ให้เลขหลายหางเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นให้เลขน้อยหางนะครับ ครับบนล่างวิ่งลูดพี่น้อง เก้ากับสี่ ครับชุดวินสังเกตชุดวินพี่น้อง หนึ่ง ห้า หก แปด สามนะครับ เอาหนึ่งห้าห้าหนึ่งหนึ่งหกหกหนึ่งพี่น้อง หนึ่งแปดแปดหนึ่ง <laughs> ชุดวิน ครับมาเบิ่งพ่อมันจับคู่ให้พี่น้องบัดนี้ เด่นเด่นนะพี่น้อง เก้าหนึ่ง เก้าห้า สี่หก สี่แปดแถวเดียวเลยพี่น้อง ครับเน้นนี่พี่น้อง เก้าหนึ่ง เก้าห้า สี่แปด นะครับ เลขสี่หางพี่น้องบ่หลายหางเอาเบิดรถก็ได้กลับตัวไว้นำนะครับเนาะ ครับเลขสามตัวพี่น้อง ห้าเก้าหนึ่ง หนึ่งเก้าสี่ เก้าแปดสี่นะครับ ครับ ครับชัดเจนนะพี่น้องเนาะ อ่ะเลขสี่หาง ครับวันพุธที่สิบเอ็ดมิถุนายนสองห้าหกแปดลาวพัฒนาพ่อเซียนเพ็งบนล่างวิ่งลูดเก้ากับสี่ ครับชุดวินนะพี่น้องเด้อ หนึ่งห้าหกแปดสามเนาะพี่น้องเนาะ ครับจับคู่เก้าหนึ่งเก้าห้าสี่หกสี่แปด ครับเหลือสี่หกตัวหนึ่งนะพี่น้องเพิ่นบ่เน้นให้ นะครับ เอาก็เตรียมก็เชเบิ่งก็ได้พี่น้องเด้อพอเพิ่นส่งมาให้เนาะพี่น้อง ลายสีขนาดนี้พี่น้องพ่อเซียนเพ็งลาวพัฒนาสิบเอ็ดทับหกทับหกแปดพี่น้อง วิ่งบนล่างเก้ากับสี่ ชุดวินหนึ่งห้าหกแปดสาม ครับจับคู่เด่นเก้าหนึ่งเก้าห้าสี่หกสี่แปด ครับเลขสามตัวก็ห้าเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าสี่เก้าแปดสี่ ชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ครับ ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อเซียนเพ็งเนาะครับเนาะ ครับที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนามาให้พ่อแต้ม ครับเอามาฝากพี่ฝากน้อง ครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเข้าขอให้ปังๆ ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้สุขๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเขามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจ ให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ เอฟ ซี ทุกคนสุขๆมันๆนะพี่น้องเด้อเฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพอกันคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม